สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้าเอาธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกมาซื้อของวันนี้ก็จะมานำเสนอให้ชมนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ส่วนเบื้องขวานะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับลูกค้าเอามาซื้อของนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ที่ระลึก ราชาภิเษกสมรสครบหกสิบปีและบรมราชาภิเษกครบหกสิบปี ส่วนภาพทางขวานะครับเป็นภาพพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกแนวตั้งนะครับ หยิบธนบัตรขึ้นมานะครับมาขยายนะครับ ด้านล่างนะครับ อักษรข้อความราชาภิเษกสมรสครบหกสิบปี ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าห้าสาม ตรงนี้นะครับอักษรข้อความ บรมราชาภิเษกครบหกสิบปีห้าพฤษภาคมสองห้าห้าสาม ด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีลายไทยนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับก็เป็นภาพพระราชพิธีบรมราชาภิเษก มุมขวาด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ ตั้งแต่เปิดร้านขายของมานะครับวันนี้นะครับโชคดีนะครับ ได้ธนบัตร หนึ่งร้อยบาท ที่ระลึกราชาภิเษกสมรสและบรมราชาภิเษกครบหกสิบปีนะครับ ก็ถือว่าหายากนะครับธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ธนบัตร หนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับที่พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับที่พบเจอบ่อยนะครับก็จะเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทสมเด็จพระเทพนะครับ ธนบัตร อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นธนบัตรห้าร้อยบาทนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับก็จะพบเจอบ่อยนะครับมีลูกค้าเอามาซื้อของอยู่เรื่อยนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับ วันนี้นะครับได้มาเป็นครั้งแรกนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกราชาภิเษกสมรสและบรมราชาภิเษกครบหกสิบปี ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับราคาฉบับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนธนบัตรผ่านการใช้แบบนี้นะครับสามารถนำไปซื้อของได้ตามปกตินะครับ ราคาเท่าหน้าธนบัตรนะครับ นี่ครับเป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับมีรอยพับรอยยับนะครับ สำหรับคนที่ชอบสะสมธนบัตรรัชกาลที่เก้านะครับในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมานำเสนอวิธีการทำธนบัตรให้เรียบนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ที่ระลึกราชาภิเษกสมรสครบหกสิบปีและบรมราชาภิเษกครบหกสิบปี ประกาศใช้ห้าเมษายนพ.ศ. สองห้าห้าสาม ขนาดของธนบัตร เจ็ดจุดสองคูณสิบห้า เซนติเมตร ผลิตออกมาสองหมวดนะครับก็จะมีหมวด เก้า อาร์ ทอทงและหมวด เก้า เอส ทอทงนะครับ นะครับขยายขึ้นมานะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับหมวดอักษรนะครับเก้าทอทงนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น เก้า อาร์ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นหมายเลขธนบัตรนะครับ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด เก้า สอง นะครับ ผ่านการใช้แบบนี้นะครับราคาเท่าหน้าธนบัตรนะครับ นี่ครับกระดาษยังแข็งอยู่นะครับยังไม่เปื่อยนะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับก็จะมานำเสนอนะครับวิธีการทำธนบัตรให้เรียบนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ จุดสังเกตธนบัตรของแท้นะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับมีเส้นแถบฟอยล์นะครับ แถบฟอยล์นะครับก็จะสะท้อนแสงนะครับ นี่ครับช่วยป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรปลอมนะครับ การปลอมธนบัตรแบบพื้นๆทั่วไปนะครับส่วนใหญ่จะปริ้นมาจากเครื่องปริ้นนะครับ เส้นแถบฟอยล์ตรงนี้นะครับถ้าเป็นของปลอมจะไม่สะท้อนแสงนะครับอันนี้เป็นวิธีการมองด้วยตาเปล่านะครับ ลายน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบหกนะครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้ามาซื้อของนะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตรงกลางธนบัตรนะครับเป็นประกุดผ่าด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขยี่สิบไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขยี่สิบอาราบิกด้านล่างอักษรข้อความยี่สิบบาท มุมซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้า พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชมุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑผ่า รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับมุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขยี่สิบไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขยี่สิบอาราบิก สีของธนบัตรนะครับเป็นสีเขียวนะครับ วิธีสังเกตธนบัตรของแท้นะครับด้วยตาเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นแถบสีนะครับ ขยับธนบัตรไปมานะครับสะท้อนแสงนะครับเป็นธนบัตรของแท้นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับเห็นเป็นเส้นประนะครับ ถ้านำไปส่องกับหลอดไฟนะครับ จะเห็นเป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับ ธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบหกประกาศใช้สองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ปัจจุบันนี้นะครับก็พบเจอได้น้อยลงนะครับไม่ค่อยมีลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพบเจอธนบัตรรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นธนบัตรยี่สิบบาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเอาธนบัตรไปส่องกับหลอดไฟนะครับ ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นธนบัตรยี่สิบบาทแบบสิบหกของแท้นะครับสังเกตนะครับ เส้นแถบสีนะครับเมื่อสักครู่นะครับที่เห็นเป็นเส้นประนะครับ เมื่อนำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นเป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพด้านหน้าธนบัตรนะครับ พลิกธนบัตรมาด้านหลังนะครับ ลายน้ำนะครับก็จะอยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมนะครับ สังเกตนะครับเส้นแถบสีนะครับ เห็นเป็นเส้นตรงเดียวกันนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับตอนนี้นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ อยู่ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาท